วิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนหาเงินนะครับจากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับคลิปนี้ก็จะถอนประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาททุกคนนะครับตอนนี้มียอดเงินในบัญชีประมาณ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าแอปนี้มีชื่อว่าอะไรมีวิธีการสร้างรายได้ยังไง แล้วก็เงินเข้ามาไวหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะ ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับการถอนเงินของแอปพลิเคชันเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องลงทุนก็สามารถที่จะหาเงินได้จริงนะครับ แล้วก็เงินเข้าไวมากนะในส่วนของที่ผ่านมา วันนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับ ก็จะมาดูว่าเออเงินนะครับยังเข้ามาไวจริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรานะไปที่ แอปนะครับก็คือ Google Play Store กันก่อนเลยเพื่อที่เราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งของผมนะผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า power mind นะครับ เป็นแอปหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับ อายุ สาม ปีขึ้นไป มีรีวิวอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยเต็ม ห้า ดาวได้อยู่ที่ สี่จุดสาม ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดแอปพลิเคชัน power mind กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมียอดคะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คะแนน หรือเท่ากับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาททุกคนนะ ก็ในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับของเดือนมีของเดือนเมษายนนะครับ ก็เริ่ม ถอนมา สอง ครั้งแล้ววันที่ แปด วันที่ เก้านะวันที่ แปด ก็ เก้าสิบ บาท วันที่ เก้า ให้ ยี่สิบห้า บาท วันนี้วันที่ สิบสี่ นะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ใช่ไหมนี่ทุกคนนะ เดี๋ยวเรานะจะทำการกดถอนเงินเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ยืนยันนะครับ เงินจะเข้ามาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ประวัติการถอนเงินอ่ะไปเปิดเลยนะครับ นี่คือประวัตินะครับ รอดำเนินการถอนเงินอยู่นะ ก็คือถอนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะครับ ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะของแล้วก็ตอนนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวเราน่าจะทำการนะครับ เออทุกคนนั่งเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ เมื่อกี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะครับ ตอนนี้เงินเข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ทุกคนนั่งเงินเข้าทันทีนะ จากเดิมที่เรามีเงินอยู่ใน True Money Wallet อยู่ด้วยกัน สามร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทแล้วทุกคนนะครับ ก็เงินเข้ามาไวมากเลย แล้วก็เกมนี้สามารถที่จะหาเงินได้จริง แล้วก็เป็นแอปที่เกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินจริงอีกแอปหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีติดเครื่องสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยที่ผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเลยนะ เป็นเกมเกี่ยวกับการ จำภาพทุกคนนะ ก็นี่ทุกคนนะที่คำว่าท้าทายนะครับหรือเวลา สาม ชั่วโมงกว่านะครับ ก็มันเป็นการแข่งขันด้วยนะครับ ระหว่างการเล่นเกมก็คือว่าใครเล่นเกมเยอะแล้วก็ได้คะแนนเยอะคะแนนดาว ตอนนี้ผมมีศูนย์นะ ก็ใครได้ดาวอันดับที่ หนึ่ง จะได้ แปดสิบ บาทนะครับ อันดับที่ สอง สี่สิบ บาท อันดับสาม ยี่สิบ บาท แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างนี้ทุกคนนะ ก็ถ้าติดอันดับก็ได้รับรางวัลไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ เราต้องจำภาพนี้ไว้ทุกคนนะ กดเลยนะฉันพร้อมนะครับ เมื่อกี้ภาพนี้แล้วก็ต้องจำภาพนี้ต่อนะครับ อ่าเมื่อกี้ภาพนี้นะครับ แล้วก็ภาพภูเขาไฟหิมะนะครับ อ่านี่ทุกคนนะปั๊บเลยนี่นะครับเรียบร้อย เมื่อเราตอบถูกทั้งหมดนะครับ ผมนะเราก็จะได้คะแนนมา อันนี้ไม่ใช่ดาวนี่คือคะแนนทุกคนนะ ซึ่งคะแนนตรงนี้ได้มาอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนน แต่ว่าแนะนำให้เรากดเคลมแล้วก็คูณ สิบ นะก็คือว่าดูวิดีโอนะครับนั่นคือประมาณ สิบอ่าประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เราจะได้คูณ สิบ นะครับ จาก สิบเจ็ด ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ กดคำว่าเคลมแล้วก็ดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับโอ้โหตอนนี้ทุกคนนะก็คะแนนนับเข้ามานะครับตอนนี้เมื่อกี้ไม่กี่ร้อยตอนนี้กลายเป็น สี่พัน กว่าแล้วทุกคนนะก็เมื่อกี้ผมไปเล่นแอบไปเล่นไปหลายด่านทุกคนนะแล้วก็คะแนนตรงนี้นะครับก็มีอยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนแล้วทุกคนนะครับผมนะก็ทำให้อันดับตอนนี้ขยับแล้วนะครับน่าจะขยับแหละทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่โอ้โห แต่ละคนนั้นมีคะแนนเยอะมากนะครับเก้าสิบผมมีอยู่ที่ เก้าสิบ ใช่ไหม นี่ทุกคนนะอันดับที่ สามร้อยแปดนะครับก็จะได้รางวัลเป็นเพชร สามร้อยเพชรนะเพชรเอาไว้ทำอะไรเพชรเอาไว้มาแลกของตรงนี้ทุกคนนะเอาเพชรมาแลกเป็นนาฬิกาเป็นดวงไฟเป็นไม้กวาดนะเป็นหัวใจตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาก็นะครับเป็นในส่วนของฟรีนะฟรีเป็นโหมดเกี่ยวกับการอ่าฟรีเป็นโหมดเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเกมส่วนใหญ่นะครับเราเล่นไป per level นะถ้าเราเล่นชนะนะครับหรือเล่นขึ้นเลเวลใหม่ๆนะครับเราก็จะได้ในส่งคะแนนเข้ามานะครับเหมือนเกมนี้นะ Cake Shot ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน เป็นคะแนนทั้งหมดที่เป็นรางวัลที่จะให้เรานะครับผมนะก็ต่อเลเวลเราจะได้ ห้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับอันนี้ก็ สองร้อยหกสิบเก้า คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะก็คือเป็นในส่วนของฝึกฝนนะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับการฝึกเล่นเกมฝึกจำภาพ แต่ว่าไม่มีโฆษณานะไม่มีให้ดูวิดีโอนะไม่มีคูณสิบด้วยนะจะได้ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับอ่านี่ทุกคนนะเป็นปลาใช่ไหม นี่นะครับไหนเมื่อกี้ นี่หรอ นี่ทุกคนนั้นได้มา สิบสี่ คะแนนเนาะไม่มีคูณสิบทุกคนนะแต่มีวิดีโอให้เราดูนะแต่วิดีโอนี้มันไม่ผลต่อเกี่ยวกับการอ่ารับอ่าคูณสิบทุกคนนะอันนี้เมื่อก่อนไม่มีนะแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มมาทุกคนนะทำให้เราเสียเปรียบหน่อยนะครับผมนะเราก็เล่นต่อได้เลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเมนูการชวนเพื่อนหรือเมนูแนะนำแอปพลิเคชันนะครับเมนูนี้คุณสามารถที่จะเชิญตรงนี้ได้นะเชิญทันทีแล้วก็ จะมีในส่วนของลิงก์มานี่ทุกคนนะ คุณจะไปแชร์ไปที่ ไลน์ นะก็ได้ จะแชร์ไปที่ Facebook ก็ได้ ไปที่ Telegram ก็ได้นะ ไปแชร์ที่ที่มีคนอยู่ มีคนอาศัยเยอะนะครับ แต่ว่าต้องเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินนะครับ หรือการหารายได้ เพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มเกี่ยวกับขายเสื้อผ้าพวกนี้ มันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการทุกคนนะ ก็คือเขาอาจจะอยากกด เขาอาจจะกดสแปมเราก็ได้ เขาอาจจะบล็อกเราก็ได้ แล้วก็ไม่แนะนำให้เราไปทักแชท ส่ง Messenger ไปทักแชทเพื่อนของเราจริงๆ เพราะว่าบางทีเพื่อนของเราก็ไม่ได้ต้องการเนาะ อาจจะทำให้เขารำคาญก็ได้ เขารำคาญอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีต่อเราก็ได้นะครับผมนะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เรานั้นไปโพสต์ที่กลุ่มหาเงินต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่ทุกคนนะ อันนี้คือนะเป็นในส่วนของกลุ่มนะเกี่ยวกับอ่าหาเงินออนไลน์นะครับ นี่ทุกคนนะ แต่ว่ากลุ่มนี้ตอนนี้นะเขา อ่า เขาทำการยุติก็คือว่าอ่าหยุดเนาะเมื่อกี้นะ แต่ว่ากลุ่มอันนี้นะครับมี สามพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับ กลุ่มนี้นะครับอ่าในสามนาทีมีคนเล่นอยู่นะ อันนี้ ห้า เมษายนนะ คุณสามารถที่มาแชร์นะมาโพสต์ได้ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เมื่อมีคนสนใจนะครับ คนก็ให้เขานั้นทำการทักแชทคุณมาจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ส่งลิงก์ไปนะครับ ให้เขาโดยตรงนะครับ แล้วก็คัดลอกรหัสอ้างอิงของคุณนะ ให้เขาใส่รหัสโค้ดของคุณ เพราะว่าเมื่อเขาดาวน์โหลดแอปนี้มาผ่านที่ของคุณแล้ว เขาไม่ได้ใส่รหัสนี้ภายในเวลา สาม วันด้วยกันนะ คุณก็จะไม่ได้รับคะแนนนะครับ ถ้าเขาใส่ไปคุณรับไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ ถ้าเขาเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ถ้าเขาเล่นเกมนะ คุณจะได้คะแนนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถที่จะนำคะแนนนั้นไปถอนเงินได้อย่างเช่น เขาเล่นเกมได้อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนน เราก็จะได้อยู่ที่ สามร้อย คะแนนนะครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับผมนะ อันนี้คือหัวใจนะ สมมติว่าเราเล่นเกมไม่ผ่านมันก็จะลบหนึ่งลบหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้มันจะรีเซ็ตให้หัวใจเพิ่มนะครับ เป็นเวลาเนาะ โอเคนะ ประมาณนี้เลย ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ